คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินก็จะพาเพื่อนๆมาคำนวณสูตรมาครบ2ตัวล่างม้าขาวนะคะ สูตรนี้เดินมาทั้งหมด7งวดนะคะ โดยสูตรการคำนวณค่ะจะใช้หลักหน่วยบวก10ล่างบวกหน่วยล่างนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก1บวก1บวก1บวก3บวก2นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นเลขเด่นของงวดนั้นๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากบวกเองนะคะ ก็สามารถเทียบได้ในตารางเทียบสูตรด้านข้างนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถจดตารางเทียบสูตรหรือแคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ ค่ะทีนี้เราจะมาดูสถิติการคำนวณย้อนหลังนะคะของสูตรนี้ทั้ง7งวดนะคะ เริ่มจาก งวดที่1นะคะ สูตรการคำนวณนะคะเราจะใช้หลักหน่วย บวกหลักสิบล่างบวกหน่วยล่างนะคะผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก1บวก1บวก1บวก3บวก2นะคะ2บวก8ได้10นะคะ10บวก1ได้11เราก็จะนำ11นะคะนำเฉพาะเลข1ตัวท้ายมาบวกนะ11ใช้เลข1มาบวกนะคะ1บวก1ได้2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4ค่ะ4บวก3ได้7 7บวก2ได้9นะคะ งวดแรกนะคะ งวดแรกที่เราคำนวณนะคะเลขเด่นคำนวณได้2 3 4 7 9นะคะ2ตัวล่างออก9 7นะคะงวดนี้ก็เข้ามา ที่97นะคะครบนะคะ งวดที่2ที่สูตรนี้เดินนะคะ เลขเด่นนะคะคำนวณได้1 2 3 6 8นะคะ 2ตัวล่างออก8 1ค่ะงวดนี้ก็เข้ามาที่เลข8และเลข1นะคะ งวดที่3นะคะ เลขเด่นคำนวณได้1 2 3 6 8ค่ะ2ตัวล่างออก6 8นะคะก็เข้าที่6 8ค่ะ งวดที่4นะคะ คำนวณได้9 0 1 4 6นะคะ2ตัวล่างออก0 6ค่ะงวดนี้ก็เข้า0และ6งวดที่5นะคะงวดที่5คำนวณได้4 5 6 9 1นะคะ2ตัวล่างออก94ค่ะ งวดที่6นะคะ คำนวณได้7 8 9 2 4นะคะ2ตัวล่างออก98ค่ะก็เข้ามาที่98ครบทั้ง2ตัวนะคะ งวดที่7นะคะ คำนวณได้6 7 8 1 3นะคะ2ตัวล่างออก77นะคะงวดนี้ก็เข้ามานะคะที่77ค่ะ และนี่ก็เป็นสถิติทั้งหมด7งวดนะคะสำหรับสูตรนี้ที่มันเดินมานะคะ ค่ะทีนี้เราก็จะมาดูในงวดวันที่16พฤษภา63นะคะโดยสูตรการคำนวณนะคะใช้หลักหน่วยบวก10ล่างบวกหน่วยล่างนะคะ หลักหน่วยของเราก็คือเลข6นะคะ6บวกหลัก10ล่างคือเลข7และบวกหลักหน่วยล่างคือเลข7นะคะ6บวก7นะคะได้13ค่ะ13บวก7ได้20นะคะ บวกอีกครั้งนะคะ6บวก7ได้13 13บวก7ได้20นะคะ เราคำนวณได้20นะคะเราก็นำเฉพาะเลข0ตัวท้ายนะคะมาเทียบกับตารางเทียบสูตรนะคะก็จะได้ตรงนี้นะคะ0ตัวนี้นะคะ ช่องนี้นะ เพราะฉะนั้นเลขเด่นที่ได้ในงวดนี้นะคะก็คือเลข1 2 3 6 8นะคะเลขเด่นก็จะได้เลข1 2 3 6 8นะคะก็จะเป็นเลขเด่นของงวดนี้นะคะทีนี้เราก็นำเลขเด่นชุดนี้นะคะมาจับ เข้าคู่นะคะ ก็จะได้เลข1 2 1 3 1 6 1 8 2 3 2 6 2 8 3 6 3 8และสุดท้ายนะคะก็คือเลข68นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ เลข เด่นมาครบ2ตัวล่างนะคะ ในงวดวันที่16พฤษภาคม63ค่ะ มีเลขไหนโดนใจเพื่อนๆบ้างไหมคะ ถ้ามีเลขไหนโดนใจเพื่อนๆ ก็คอมเมนต์มาบอกกันที่ใต้คลิปนะคะ ค่ะช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางนะคะที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอค่ะส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยเนาะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ